แสงแดดอ่อนๆของยามบ่ายทอดตัวลงบนสนามหญ้ากว้าง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องไปทั่วบริเวณ เด็กชายตัวน้อยของการวิ่งนำหน้าไปก่อนจะหันกลับมาตะโกนท้าทายบิดา จับให้ได้นะพ่อ การทำหน้าดุแต่แววตาเต็มไปด้วยความรัก ระวังตัวไว้เถิดนะ ถ้าพ่อจับได้จะฟัดให้จมเลย เสียงกรีดกราดดังขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะ เด็กหญิงตัวเล็กของคณินกับนีรนุชวิ่งตามมาติดๆ ไอรินหัวเราะไปพลางๆ ใช้มือป้องปากตะโกนบอกลูกชาย หนีเร็ว ถ้าถูกจับได้แล้วก็มีหวังถูกจักจี้แน่ ปาลินกับหมอธารินีนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ไม่ไกลจากกลุ่มเด็กๆและผู้ใหญ่ที่เล่นกันอย่างสนุกสนาน ปาลินมองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มอบอุ่น พี่ทาริว่าไหม บางทีความสุขของชีวิตอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไขคดี หรือการทำงานหนักเสมอไป แต่อยู่ที่ช่วงเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกับคนที่เรารัก หมอธารินีพยักหน้า ใช่ และพวกเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ จนวันนี้ถึงได้เข้าใจมันอย่างแท้จริง คณินที่ยืนอยู่ไม่ไกลได้ยินบทสนทนานั้นพอดี เขาเดินเข้ามาหานีรนุชแล้วกอดเธอไว้หลวมๆ เห็นแบบนี้แล้วพี่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ชีวิตเราสงบสุขขึ้นเยอะเลยนะ นีรนุชเอนศีรษะพิงไหล่ของสามี ดวงตาของเธอสะท้อนความพึงพอใจในชีวิต ก็คงเพราะเราเลือกจะสร้างมันขึ้นมาเอง และเพราะพี่คณินเป็นคนแบบนี้ ฉันถึงได้รักพี่ คณินหัวเราะเบาๆ แล้วหอมหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน พี่ก็รักเธอเหมือนกันนีรนุช ขณะเดียวกัน ทวัชซึ่งบัดนี้ออกบวชแล้ว เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มสงบ บรรยากาศรอบตัวของเขาเต็มไปด้วยความเมตตาและความสงบภายใน โยมทุกคนดูมีความสุขดีนะ ไอรินเดินเข้ามาพนมมือไหว้พระทวัชพวกเราไม่ต้องต่อสู้กับคำสาปอีกแล้ว ทุกอย่างจบลง และเราก็เลือกจะใช้ชีวิตให้มีค่าต่อไปค่ะ พระทวัชพยักหน้า กรรมเก่า ย่อมส่งผลต่อปัจจุบัน แต่โยมทุกคนได้สร้างกรรมดีใหม่ๆ ชีวิตจึงสงบสุขขึ้น สายวนผ่านไปเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบจากอดีต ที่ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่อ่อนลง ทุกคนรับรู้ได้ว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และครั้งนี้